แท็กซี่ไฟลุกท่วมบนทางด่วน คนขับและผู้โดยสารหนีตายระทึก เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.บางพลี สมุทรปราการ ได้รับแจ้งมีเหตุไฟไหม้รถแท็กซี่ที่จอดอยู่ในช่องทางด่วน ขาเข้าถนนบางนาตราด หลักกิโลเมตรที่ สิบหก ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยรถดับเพลิง และเจ้าหน้าที่ที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบไฟกำลังลุกไหม้รถแท็กซี่ ยี่ห้อโตโยต้า สีเขียวเหลือง ในช่องซ้ายของทางด่วน เพลิงโหมรุนแรง และกำลังจะลุกลามไปทางด้านท้ายรถ ซึ่งมีถังบรรจุก๊าซ เอ็น จี วี ขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่ เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรในช่องทางด่วน และกันรถออกห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ สองร้อย เมตร เพื่อความปลอดภัย เกรงว่าถังบรรจุก๊าซ เอ็น จี วี ที่อยู่ท้ายรถแท็กซี่คันดังกล่าวจะเกิดการระเบิดขึ้น ในระหว่างที่รอรถดับเพลิงที่ยังเดินทางมาไม่ถึง เนื่องจากในช่วงที่เกิดเหตุ การจราจรหนาแน่นมาก เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย พยายามช่วยกันนำถังเคมีดับเพลิง เข้าฉีดสกัดเพลิง แต่ไม่สามารถสกัดเปลวเพลิงได้ เนื่องจากระบบก๊าซ เอ็น จี วี ได้เกิดการรั่วไหลออกมา ทำให้เปลวไฟลุกโหมอย่างรุนแรง ท่วมรถทั้งคัน เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง รถดับเพลิงซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ได้เดินทางมาถึง ก่อนที่จะช่วยกันระดมฉีดน้ำนานกว่า สิบ นาที เพลิงจึงสงบ จากการตรวจสอบ ไฟได้ไหม้รถแท็กซี่ คันดังกล่าววอดทั้งคัน